สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Auto World รายการที่จะพาคุณไปโลดแล่นในวงการยานยนต์ พร้อมกับเรื่องราวดีๆสำหรับคนรักรถยนต์ค่ะ เรามีนัดกันที่นี่อีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงห้านาทีที่ช่อง ห้า เอช ดี กดหมายเลขหนึ่ง สัปดาห์นี้อยู่กับมินนะคะ เราจะพากันไปโลดแล่นในวงการยานยนต์พร้อมกับข่าวสารดีๆค่ะ เริ่มต้นที่ข่าวแรกนะคะ Isuzu Last Drop Challenge ค่ะ แคมเปญดีๆให้คุณร่วมทายผลกันนะคะ น้ำมันไม่หมดไม่หยุดขับกับบอยปกรณ์ค่ะ เราจะเริ่มสตาร์ทกันที่สำนักงานใหญ่นะคะ ไปทางเส้นทางสายเหนือเอเชียค่ะ กับถนนวิภาวดี มาลุ้นกันสิคะว่าขับครั้งนี้น้ำมันจะไปหมดที่ไหน ใครทายถูกมีรางวัลให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมค่ะ
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะคุณผู้ชม กับกิจกรรมที่ทาง อีซูซุนั้นได้สานต่อปฏิบัติการท้าทายครั้งใหม่ เปิดโอกาสให้ร่วมสนุกลุ้นทายผลกับการขับรถ อีซูซุขณะไฟเตือนน้ำมันใกล้หมดโชว์ขึ้นมาค่ะ จะวิ่งได้ไกลแค่ไหน และจะสิ้นสุดที่จังหวัดใด อีกหนึ่งบททดสอบความประหยัดน้ำมันครั้งใหม่ของรถปิกอัพ All New Isuzu D-Max Highlander หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power หลังจากปีที่แล้ว บอยปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ ซึ่งเป็นซุปเปอร์พรีเซนเตอร์ของ Isuzu และคุณพัฒน้องชาย ได้มาร่วมพิชิตภารกิจ Isuzu Max Challenger กับบอยปกรณ์ กับเส้นทางเซี่ยงไฮ้ ฉางซา ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง กิโลเมตร โดยน้ำมัน หนึ่ง ถังยังเหลือค่ะ และไฟเตือนน้ำมันใกล้หมดก็ไม่ปรากฏนะคะ ทำสถิติอัตราประหยัดน้ำมันโดยเฉลี่ย ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ปีนี้ อีซูซุจึงได้จัดปฏิบัติการในรูปแบบใหม่ให้กับสองพี่น้องมาร่วมท้าทายอีกครั้งค่ะ Isuzu Last Drop Challenge น้ำมันไม่หมดไม่หยุดขับกับบอยปกรณ์
ผมกับพัดนะครับจะไปหาคำตอบด้วยตัวเองกับ Isuzu Last Drop Challenge น้ำมันไม่หมดไม่หยุดขับ มาร่วมกันทายผลนะครับ ลุ้นรางวัลรวมมูลค่า หนึ่งแสน บาท ที่นี่เลย
ร่วมกับรถปิกอัพ All New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power รุ่น Highlander สอง ประตู เกียร์ธรรมดารถมาตรฐานโรงงานในสภาพจราจรจริงค่ะ โดยใช้วิธีการขับขี่แบบชีวิตประจำวันตามปกติ เปิดแอร์ตลอดเส้นทางความเร็วเฉลี่ยในการขับขี่ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อทดสอบไฟเตือนน้ำมันใกล้หมดโชว์ รถ Isuzu D-Max จะวิ่งไปได้ไกลแค่ไหน โดยวิ่งจากกรุงเทพมหานครไปทางเหนือ บนถนนสายเอเชีย เครื่องยนต์ดับที่ไหน หยุดขับที่นั่น นอกจากนี้นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบายภาครัฐ รถ Isuzu ในภารกิจนี้ ยังเติมน้ำมันไบโอดีเซล บี สิบ ค่ะ น้ำมันดีเซลพื้นฐานมาตรฐานใหม่ของประเทศไทย ช่วยลดมลพิษ ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนื่องจากใช้เชื้อเพลิงชีวภาพในสัดส่วนที่สูงขึ้นนะคะ จึงขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมทายผล และลุ้นว่าน้ำมันหยดสุดท้ายที่คุณบอยใช้ไปนั้น จะพารถ Isuzu ไปสิ้นสุดที่จังหวัดใด ลุ้นรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งพัน บาทจำนวนร้อยรางวัลค่ะ รวมมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งแสน บาท เส้นทางวิ่งนะคะ จะเริ่มจากบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าสู่จังหวัดทางภาคเหนือ โดยใช้ถนนวิภาวดีรังสิต ทางหลวงหมายเลขหนึ่ง ทางหลวงหมายเลขสามสิบสอง ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองสอง ทางหลวงหมายเลขหนึ่ง ซึ่งตัวเลือกประกอบด้วยจังหวัดอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท นครสวรรค์ กำแพงเพชร ตาก ลำปาง ลำพูน และเชียงใหม่ค่ะ ร่วมสนุกทายผลผ่านช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมร่วมสนุกทายผลได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และจะประกาศผลผู้โชคดีในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศ และทางเว็บไซต์ตามลิงก์ด้านล่างนะคะ คุณผู้ชม
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
สวัสดีครับ
อี ยี่สิบ เต็มถัง
ใหม่ เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์เพิ่มสารประสิทธิภาพเข้มข้น อยากจะแรงก็เร่งได้ ปลุกพลังขับที่เร้าใจ
คุณพ่อขา
ครับ
เหนือขีดจำกัดทุกการขับขี่ที่ พี ที ที Station
คู่หูที่ผมมั่นใจ เอ็ม จี Extender กระบะใหญ่ ภายในกว้าง ช่วงล่างแน่นหนึบ สามสิบนาทีถึงที่หมายครับ นี่แหละคู่หูของผม เอ็ม จี Extender
Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx สัมผัสข้อเสนอที่ใช่กว่าทุกครั้ง ฟรีโปรแกรมบำรุงรักษารถตามระยะ ไอ เอส ไอ มูลค่าสูงสุดกว่า สองหมื่น บาท ดาวน์เริ่มต้น ห้าหมื่นสี่พัน กว่าบาท หรือเลือกดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ช่วงที่ สอง ของรายการไปชมไฮไลท์ของค่าย Honda ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาค่ะ เราฉลองยอดขาย สองพันหนึ่ง คันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับค่าย Honda ด้วยค่ะ และไปกันต่อนะคะกับ Mazda เขาได้ประกาศกลยุทธ์การสื่อสารด้านบริการหลังการขาย Mazda Active Service ทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงไปชมภาพค่ะ
นี่แหละ Smart เอส ยู วี ที่จะอัพความ smart ไปอีกขั้น อัพให้สุดทุกดีไซน์และเทคโนโลยีที่เหนือชั้น New เอ็ม จี แซด เอส Smart Up เอส ยู วี ที่เหมาะกับชีวิต smart ของทุกคน
สำหรับในช่วงที่ สอง นี้นะคะ ทางรายการจะพาไปชมการจัดแสดงของบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ ที่ทางค่าย Honda ปรับบูธสไตล์ใหม่รับ New Normal เป็นครั้งแรกค่ะ กับการเปิดช่องทางเยี่ยมชมบูธแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่ง Honda นั้นตั้งใจออกแบบบูธให้แตกต่างจากการเข้าร่วมงานในปีที่ผ่านๆมา เพื่อให้สอดรับกับมาตรการ Social Distancing โดยให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของลูกค้าในการเข้ามาชมรถยนต์ภายในบูธและการจัดสรรพื้นที่เพื่อรองรับลูกค้าได้มากที่สุดค่ะ จึงปรับลดโครงสร้างให้น้อยลง เพื่อจัดสรรพื้นที่ให้เปิดกว้างมากขึ้น โปร่ง โล่ง ลดความแออัด ด้วยการกำหนดระยะห่างอย่างเหมาะสม เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะ และสามารถเข้าชมรถได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย นอกจากนี้ค่ะ ยังได้เพิ่มทางเลือกในการเข้าชมบูธให้แก่ลูกค้า ผ่านทางช่องทางออนไลน์เป็นครั้งแรก เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าอีกทางหนึ่งค่ะ และในปีนี้นะคะ ทางค่ายนั้นได้นำรถยนต์ไฮไลท์นั่นก็คือ Honda ซี อาร์ วี ใหม่ ที่ตอกย้ำเอกลักษณ์ความแข็งแกร่ง และพรีเมียมแห่งยนตรกรรม เอส ยู วี มาพร้อมกับความสปอร์ตหรูหรา และความแข็งแกร่งในทุกมิติค่ะ ดีไซน์ภายนอกยกระดับความสปอร์ตรอบคัน เสริมความมั่นใจในทุกการเดินทางด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing และนวัตกรรมเชื่อมต่อเพื่อการสื่อสารระหว่างผู้ขับขี่รถยนต์ Honda Connect ครบครันด้วยเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกสบายล้ำสมัยระดับพรีเมียม สะดวกสบายตอบโจทย์ในทุกไลฟ์สไตล์ พร้อมกับการใช้งานทั้ง เจ็ด ที่นั่งและแบบ ห้า ที่นั่งค่ะ มาพร้อมกับ สอง ขุมพลังการขับเคลื่อน เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร i-VTEC Diesel Turbo และเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ ลิตร Dodge i-VTEC พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และนอกจากนี้นะคะ ทางค่ายยังนำ Honda City Turbo ใหม่ Honda Civic ในรุ่น Turbo อาร์ เอส และยนตรกรรม Honda หลากหลายรุ่นมาจัดแสดงภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นี้ด้วยล่ะค่ะ ห้ามพลาดนะคะ สำหรับคอรถยนต์ สำหรับข่าวต่อมานะคะ Mazda นั้นได้เผยกลยุทธ์การสื่อสารบริการหลังการขายที่มีชื่อว่า Mazda Active Service เพื่อลูกค้าได้รับผลประโยชน์สูงสุดและอุ่นใจไปกับการบริการและการดูแลจาก Mazda นับตั้งแต่วันที่ออกรถเลยละค่ะ ปลุกความเชื่อมั่นในการดูแลรถคู่ใจไปตลอดอายุการใช้งาน เสมือนรถคือคนในครอบครัวนะคะ สัมผัสถึงประสิทธิภาพของการบริการตรวจเช็คระยะแบบเร่งด่วนหรือ Mazda Fast Track ที่ใช้เวลาเพียง หกสิบ นาทีก็ส่งมอบรถได้เสร็จสมบูรณ์ กลับคืนสู่มือลูกค้าค่ะ พร้อมขับขี่ไปได้อย่างปลอดภัยและมอบความสนุกสนานเร้าใจเหมือนเช่นทุกครั้ง โดยวางแผนขยายศูนย์ซ่อมตัวถังและสีเพิ่มในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดนะคะ มีการยกระดับความสะดวกสบายของการบริการหลังการขายให้ครอบคลุมทั่วประเทศ รองรับปริมาณการใช้บริการของลูกค้าที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
Mazda Active Service เนี่ยเป็นภาพลักษณ์นะครับของการให้บริการใหม่นะครับซึ่งจะสอดคล้องกับภาพลักษณ์ของตัวรถของ Mazda เองนะครับภาพลักษณ์ของผู้ใช้นะครับหรือว่าศูนย์บริการโชว์รูมที่เรามีการอัปเกรดนะครับปรับปรุงนะครับออกแบบนะครับให้ดู modern ทันสมัย แล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ
หวังว่าน่าจะถูกใจลูกค้ามากนะฮะ แล้วก็กระแสตอบรับเนี่ยแล้วค่อนข้างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในในในเขตกรุงเทพซึ่งซึ่งเป็นจุดแรก ๆ ที่เราเลือกที่จะเข้าไปทำเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเราทำไป เก้า แห่งเนี่ยก็คือเป็นจุดที่มีมีความความแออัดสูงอยู่แล้ว ซึ่งก็คือเป็นจุดที่ลูกค้าพยายามจะเข้ามาใช้บริการแต่เข้าไม่ได้ด้วยความที่คิวยาวอันนี้เนี่ยก็เลยก็เลย Fast Track นี่ก็เป็นตัวที่เอามาแก้ปัญหานี้เป็นหลัก
สำหรับปัจจุบัน Mazda Fast Track นั้นเปิดบริการให้ลูกค้าแล้ว แปด แห่งค่ะ ซึ่งทาง Mazda นั้นมีกำหนดภายในสิ้นปีนี้นะคะ จะเพิ่มบริการเป็น ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศค่ะ คุณผู้ชม
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
สวัสดีครับ
อี ยี่สิบ เต็มถัง
ใหม่ เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์เพิ่มสารประสิทธิภาพเข้มข้น อยากจะแรงก็เร่งได้ ปลุกพลังขับที่เร้าใจ
คุณพ่อขา
ครับ
เหนือขีดจำกัดทุกการขับขี่ที่ พี ที ที Station
ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ จะเจอสิ่งที่คาดไม่ถึง ที่ทำให้เราเปิดกว้าง ลองมุ่งไปในทางที่เป็นตัวเอง ไม่ว่าทางจะเป็นแบบไหน ลองทิ้งความกลัวแล้วไปให้สุดกับสไตล์ crossover คิดได้เกินคาด ไปได้เกินใคร Think เอ็กซ์ แอล All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น
Suzuki Way of Life.
นี่แหละ Smart เอส ยู วี ที่จะอัพความ smart ไปอีกขั้น อัพให้สุดทุกดีไซน์และเทคโนโลยีที่เหนือชั้น New เอ็ม จี แซด เอส Smart Up เอส ยู วี ที่เหมาะกับชีวิต smart ของทุกคน
Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx สัมผัสข้อเสนอที่ใช่กว่าทุกครั้ง ฟรีโปรแกรมบำรุงรักษารถตามระยะ ไอ เอส ไอ มูลค่าสูงสุดกว่า สองหมื่น บาท ดาวน์เริ่มต้น ห้าหมื่นสี่พัน กว่าบาท หรือเลือกดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ช่วงสุดท้ายของรายการพาไปชมข่าวดีค่ะ บกของเราจะไปร่วมพูดคุยกับโครงการ Charge to Change นะคะ โดยการทดลองขับขี่ Mercedes-Benz C สามร้อย อี ไปร่วมพูดคุยกับผู้บริหารร่วมกันค่ะ
สวัสดีครับ
แก๊สโซฮอล์เก้าห้าเต็มถัง
ใหม่เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์คืนความสะอาดเครื่องยนต์ให้รู้สึกเหมือนใหม่ ช่วยปกป้องเหนือขีดจำกัด ที่ พี ที ที Station
มีเจ้าของรถ Mercedes-Benz สักกี่คนครับ ที่ซื้อรถ Plug-in Hybrid มา แล้วเช้าขับไปทำงานเย็นกลับบ้านมาแล้วก็มาชาร์จไฟ นี่คือปัญหาที่ Mercedes-Benz วิตก เพราะว่าผู้ที่เป็นเจ้าของรถ Plug-in Hybrid ส่วนใหญ่ก็จะชาร์จครั้งแรกๆ หลังๆก็ไม่ค่อยชาร์จ เพราะความสะดวกคือการใช้น้ำมันไปเรื่อยๆ จึงเกิดแคมเปญขึ้นมาที่ Mercedes-Benz ต้องการผลักดันให้ผู้เป็นเจ้าของรถ Plug-in Hybrid พยายามชาร์จไฟมากขึ้น นั่นก็คือโครงการ Charge to Change โครงการ Charge to Change เป็นยังไง คุณอัดบุญยประสิทธิ์ ผู้จัดการส่วนการตลาดและสื่อสารการตลาด จะมาให้ข้อมูลตรงนี้ครับ
ครับสำหรับโครงการ Charge to Change ของ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับเป็นโครงการที่เราริเริ่มมาเนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยเล็งเห็นถึงปัญหามลพิษก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับซึ่ง มีกันมาทุกๆช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะมีมาตลอดนะครับถามว่าเราลงมาคิดง่ายๆว่าถ้าเราในฐานะที่เป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ Plug-in Hybrid นะครับเราขายรถ Plug-in Hybrid ไปมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คันแล้วเนี่ยเรามาช่วยกันรณรงค์ว่าหนึ่งเราเลิกคิดว่าเราเป็นยี่ห้ออะไรดีไหม แล้วเราเนี่ยมาชาร์จรถให้สม่ำเสมอเนี่ยเราเชื่อว่าจะได้ประโยชน์ทั้งตัวผู้ใช้เองก็คือประหยัดเงินในกระเป๋าไปแล้วก็จะได้อากาศที่บริสุทธิ์ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะนำร่องโดยการมอบ wall box เนี่ยนะครับคืออุปกรณ์ชาร์จเนี่ยให้กับ partner ของเราไม่ว่าจะเป็นโรงแรมโรงพยาบาลสนามกอล์ฟนะครับที่เป็นพันธมิตรกับเราหรือหน่วยงานราชการที่เราเข้าไปติดต่อนะครับว่าให้นำ wall box นี้ไป แล้วก็นำไปชาร์จเนี่ยไม่ได้ชาร์จเฉพาะรถ Mercedes-Benz แต่เป็นรถที่เป็นรถไฟฟ้าหรือรถ Plug-in Hybrid ทุกยี่ห้อ แล้วก็สามารถชาร์จได้มากที่สุด นั่นหมายความว่าถ้าเราให้ทุกคนที่ใช้รถประเภทนี้ ชาร์จมากขึ้น เราก็จะปล่อยไอเสียหรือเจ้า พี เอ็ม สองจุดห้า ออกมาเนี่ยน้อยลงนะครับ นั่นก็คือหลักๆของโครงการ Charge to Change ครับ
ไปลองกันครับกับ ซี สามร้อย อี รถ Plug-in Hybrid รุ่นล่าสุดของ Mercedes-Benz Mercedes-Benz เปิดโครงการ Charge to Change แบบที่คุณดอมพูดคร่าวๆนั่นแหละครับ เป็นโครงการที่พยายามเน้นให้ ผู้เป็นเจ้าของรถ Plug-in Hybrid ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตาม พยายามใช้รถ Plug-in Hybrid ให้ของตัวเองในโหมดของไฟฟ้าให้มากที่สุด ซี สามร้อย อี คันนี้เนี่ย ใช้เครื่องยนต์ไม่ใหญ่ครับ ขนาด สอง ลิตร หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี ครับ แต่ว่าให้กำลังมาถึง สามร้อยยี่สิบ แรงม้า กับแรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก เยอะ เยอะจริงๆ แล้วขณะที่มอเตอร์ไฟฟ้า ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเอง ยังให้กำลังเข้ามาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า สรุปเบ็ดเสร็จรถ สามร้อย อี คันนี้นี่ แรง แรงทีเดียวครับ ภายในก็จะ มีความรู้สึกที่ สดใสขึ้นดูดีขึ้น วัสดุใช้ประกอบก็ซอฟต์นิ่มนวล ดูเป็นผู้ดีมีพลัง พอจับพวงมาลัยแล้วก็อดไม่ได้ครับ รถที่ เหมือนมีสมรรถนะที่ดี เข้ากับยุคของยุคของรถไฟฟ้า ที่ระยะหลังๆนี่จะแรงยิ่งขึ้น แต่ประหยัดมาก ไว้มีโอกาสเราคงเอาเจ้า ซี สามร้อย อี คันนี้เนี่ยมา ลองกันยาวๆครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆค่ะกับ Mazda เจ พี ที่เลียบทางด่วนรามอินทราสำหรับใครนะคะที่อยากจะแวะเวียนมาชมรถสวยๆต้องมาที่นี่เลยนะคะและคุณผู้ชมคะเราขออนุญาตฉลองยอดขายกับค่าย Mazda ที่ สองพันสามร้อยหกสิบห้า คันในงานบางกอก International Motor Show เรียบร้อยค่ะ ดีใจด้วยนะคะ และสัปดาห์หน้าค่ะ เรายังมีนัดกันที่นี่ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงห้านาทีที่ช่อง ห้า เอช ดี กดหมายเลขหนึ่งกับรายการ Auto World ค่ะ และด้านล่างนี้นะคะกับช่องทางการติดตามของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage รวมถึง YouTube search ไปเลยที่คำว่า Auto World ค่ะ อย่าลืมนะคะเข้าไปกดไลค์กดแชร์ พูดคุยเรื่องราวดีๆกันได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของมิ้นลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ